โอ้โหนี่ก็เป็นบรรยากาศคึกคักนะครับท่านผู้ชม นี่ผมมาในแบบ หน้าวัดชัยเนี่ยเรียกว่า เหมือนที่ในกรุงเทพนะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศแบบของจริงเลยนะเอามาให้ชมเลยส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครลง หรือว่าใครถ่ายแบบนี้เยอะกว่าผมนะ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่วัดไชยวนาราม ก่อนจะเข้าวัดเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเดินมาเนี่ยครับ เดินมาเช่าชุด ที่จะเอาชุดไปข้างในวัดนะครับเนี่ยครับเขาจะมีชุดให้เช่าได้เยอะมาก นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ นี่ก็ดูครับ เหมือนผมมาผิดยุคยังไงไม่รู้เนี่ย ถึงแล้วครับท่านผู้ชม
วัดไชยวนาราม อยุธยา
ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือวัดไชยวนาราม จังหวัดอยุธยาครับนี่ครับบรรยากาศของการเก็บภาพที่สวยงามของจังหวัดอยุธยานะครับ มันเหมือนผมมา หลงยุคยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมดูครับเพราะว่าทุกคนนี่ยุคอเจ้าทั้งนั้นนะครับ นี่ครับนี่ผมก็มานี่น่าจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ
ส่วนถ้าอยากดูละเอียดข้างใน ก็เข้าไปดูข้างในได้เลยนะครับ ค่าเข้าไม่แพงนะครับท่านผู้ชม แค่ 10 ถึง 20 บาทเท่านั้นเอง
นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ร้านที่อยู่หน้าวัดชัยนะครับ คนก็จะมานิยมเช่านะนี่ก็ ที่เจ้าของร้านใช่ไหมฮะ
มีพนักงานจ้า
อ๋อพนักงาน อันนี้เขาเช่ากันตั้งแต่ประมาณกี่
ตั้งแต่ยัน4 ทุ่มค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ
อ๋อหมายถึงว่ามาเช่า7 โมงเช้าถึง4 ทุ่ม
ค่ะ
ส่วนราคาก็ตามที่ติด
ค่ะมี 200 300 บาทจ้า
ไว้ตามนี้ อันนี้ชื่อร้านอะไรพี่
ชื่อร้านชื่นชีวาชุดไทยย้อนยุคค่ะ
อ๋อ บอกเบอร์โทรได้ไหมครับเบอร์โทร
ค่ะเบอร์โทร0871999419จ้า
โอเคครับขอบคุณครับเพจ
มีนะ ดูได้ค่ะ
ชื่อเพจอะไรฮะ
เพจร้านชื่อชีวาชุดไทยย้อนยุคเลยนะคะ
อ๋อร้านชื่นชีวานะโอเคครับใครผ่านมาก็มาเช่าพี่กันนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะช่องอะไรพี่เดี๋ยวเข้าไปดู
ครับผมครับ ได้ เนี่ยครับอันนี้ก็ เป็นภาพบรรยากาศทางด้านในท่านผู้ชมลองมองดูดีนะครับเพราะว่าด้านในนี่เขาจะ แต่งชุดไทยกันหมด
วัดไชยวนาราม ตั้งอยู่ในจังหวัดอยุธยา ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดไชยวนาราม ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย อยู่ฝั่งตะวันออกทางนอกเกาะเมือง ทางข้างด้านในจะอยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยา และหลังจากละครทีวีได้เอาไปทำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ทางกรุงศรีอยุธยา ก็ทำให้คนนิยมมาเที่ยวอยุธยามากยิ่งขึ้น และจุดเด่นของวัด ก็ต้องมาเช่าชุดย้อนยุคเพื่อเข้าไปถ่ายรูปทางด้านในนั่นเองครับ และอย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ